เคล็ดลับหุ่นดีผิวสวยไม่ยากเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าพี่กี้นะคะ บอกเลยว่าใครทานแล้วนะคะ ต้องหลงรักต้องติดใจค่ะ เพราะว่าทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ผิวนะคะจากที่แห้งๆเหี่ยวๆนะคะ หุ่นนี่อ้วนเบิกนะคะ ตอนนี้นะคะกลับมาหุ่นดีผิวสวยแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าดีนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยพี่กี้ทานเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ บอกเลยอยากจะบอกต่อมากๆนะคะ ว่าทานเองจริงๆนะคะ กับคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ที่พี่กี้ทานเป็นประจำเลยนะ ตัวนี้ของแบรนด์คอลลาเจนนะ เรียกว่า plus one ค่ะ เป็นคอลลาเจน ห้าหมื่น มิลลิกรัมค่ะ เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเป็น pure คอลลาเจนเลยนะ ซึ่งสามารถดูดซึมลงผิวได้ไวมากๆเลยนะ ใครที่ว่าทานคอลลาเจนยากๆ ทานไม่อร่อยนะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่กินกาแฟตอนเช้าเนี่ย ก็สามารถทานกับคู่กับคอลลาเจนตัวนี้ได้เลย วิธีทานก็ไม่ยากค่ะ เพียงแค่ใส่น้ำนะคะ กับคอลลาเจนลงไปนี่เลย สองช้อนค่ะ พี่กี้จะดื่มนะคะ ตอนเช้า ก่อนไปทำงานนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะว่าเขาละลายเร็วมากๆ เห็นไหมว่า มันละลายเร็วมากเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการบำรุงผม บำรุงเล็บ บำรุงผิวเรานะคะ ที่หย่อนคล้อยนะคะ หรือว่าเหี่ยวย่น ให้ดูตึงกระชับนะ เป็นการเติมคอลลาเจนให้ผิวจากภายในนะคะ สู่ภายนอกเลยนะ แล้วตัวนี้คือแบบไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ละลายไวมาก และที่สำคัญนะ ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ทานง่ายมากๆ พี่กี้ทานเป็นประจำทุกเช้าจนเป็นเรื่องเคยชินอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะให้มีรสชาติหน่อยเนี่ย ก็ผสมกับน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ อยากสุขภาพดีแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยเห็นผมพี่กี้ไหมคะ เงางามเรียงสวยนี่ก็คือกินคอลลาเจนทุกวันนั่นเองค่ะ หากใครนะคะสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ สามชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Emery Fiber ส่วนตัวนี้เป็นกาแฟ เอส เพียว ช่วยในเรื่องของคุมหิว แล้วก็ทั้งเรื่องขับถ่ายดีขับถ่ายคล่องนะคะ ส่วนเรื่องตัวนี้ก็คือช่วยดูแลเรื่องผิวค่ะ หากใครสนใจเนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสามชิ้นในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำนะ สามชิ้น ห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับแลกกับการที่เราดูแลผิวนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เห็นไหมคะว่าคอลลาเจนนะมันจะใสทันทีเลย เหมือนกินน้ำเปล่าเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมนะ รับรองเลยนะคะว่าตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเขาดีมากๆเลย เป็นคอลลาเจนนำเข้านะ แล้วก็เป็นคอลลาเจน pure ที่สามารถทานได้เลย แล้วก็ซึมลงผิวนะ ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันค่ะ หากใครสนใจนะคะ พี่กี้จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะบอกต่อสิ่งดีๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ